สวัสดีครับ คลิปนี้ เราจะมาเปลี่ยนสวิตช์เก่าที่มันดำนะครับ สวิตช์เก่า นี่นะครับ ที่มันดำนะครับ เปลี่ยนออกนะครับ ให้มันขาวอย่างนี้นะครับ วิธีการทำง่ายๆเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ แรกนะครับเราก็ ใช้ ไขควงนะครับ แกะนะครับ แกะตามรูนะครับนี่ครับ จะออกนะครับ หลังจากนั้นเราก็คลายน็อตออกนะครับ ท่านไหนที่ จะเปลี่ยนหมด ก็ได้นะครับ เปลี่ยนให้มันเหมือนกันนะครับ แต่ว่า อันนี้ ลูกค้าบอกให้เปลี่ยนแค่ นะครับ เราก็ยกออกมานะครับ นี่ครับข้างในจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ สวิตช์นี่ครับสองตัวนี้นะครับ ที่มัน ดำนะครับ ก่อนอื่นเราต้อง เช็คนะครับ เช็คไฟก่อนนะครับ นี่นะครับ ว่าเอา เช็คแรมดิจิตอลเช็คไฟมันจะมีครับขึ้น220นะครับ นี่นะครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ต้องตัดวงจรไฟนะครับก็คือเอาเบรกเกอร์ลงนะครับ นี่นะครับ เราเบรกเกอร์ลงแล้วนะครับ ไฟจะไม่ขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ ถอดสายได้เลยนะครับ นี่นะครับ เราก็ต้องแงะนะครับ แงะออกนะครับ นี่นะครับ มันจะมี รูอยู่นี่ครับ ไว้แงะนะครับ แล้วก็ดันออกมานะครับ นี่นะครับ แล้วก็ดันออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดันออกมาแล้วนะครับ เราก็ทำการนะครับ เอาสายไฟนะครับ นี่นะครับ สายไฟชุดนี้ออกนะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาสายไขควงนี่ครับ นี่ครับปลายไขควงนะครับ ไขควงแบนนะครับ กดแหย่เข้าไปกดตัวนี้นะครับ มันจะมีรูอยู่นะครับสังเกตเห็นรูนะครับ นี่รูในนี้นะครับแหย่เข้าไปนะครับ นี่ครับ แหย่เข้าไปแล้วเราจะดึงสายให้มันออกจากรู ของสวิตช์นี่ครับตัวบนเลยนะครับนี่ครับดึงออกมาแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ วิธีการนะครับ แล้วก็เราจะ เอา ตัวล่างนี้ออกด้วยนะครับเหมือนกันนะครับทำเหมือนกัน นะครับแหย่เข้าไปนะครับแล้วก็ เอามือ ดึงออกมานะครับนี่นะครับหลังจากที่เรา ออกมาได้นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่นะครับ นี่ครับตัวเก่านะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการเอาตัวใหม่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ ตัวใหม่นะครับ ที่เราเอามานะครับให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ทำการนะครับ นี่ครับ เอาสายเข้าพ่วงสวิตช์แล้วก็ดึงดูนะครับนี่ ดึงดูนะครับ มันจะไม่หลุดนะครับ นี่ครับ แล้วก็ เราก็จะแต่ง
ในจุดนี้นะครับ เราจะแต่งปลายนะครับทองแดงนะครับ ให้มันพอดีกับปลาย คีมนะครับเพื่อจะได้ยัดเข้าไปในรูนะครับ เพื่อจะให้ทองแดงไม่โผล่ขึ้นมานะครับเวลาเรา ปิดฝาหรือว่า เวลาเรา จะ เอาตัว สายเข้าไปในรูของสวิตช์นะครับ ทองแดงมันจะไม่โผล่ออกมาจากรูนะครับ ทำเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการ ใส่นะครับชุดสวิตช์นะครับเข้าไปในบล็อกเดิมของมันนะครับ และเป็นการเสร็จสิ้นแล้วก็ ลองนะครับเปิดลองไฟนะครับ เปิดลองไฟใน นะครับ เปิดลองไฟให้ดูนะครับ ว่าลูกค้าพอใจไหมในการทำงานครั้งนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ